เนื่องจากอีกไม่กี่วันจะกดบัตรคอนพี่โฮปแล้วนะคะ เราก็เลยจะมารีวิวบัตรโคตรดอยที่ Impact สำหรับคนงบน้อย แต่ก็อยากไปเหมือนกันให้เห็นถึงข้อดีข้อเสียกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนที่เราไปคอนพี่ยูกินะคะ เรานั่งโซน J ชั้น 4 แถว S นะคะ ราคา 3500 ถัดจาก 2500 มาแค่ 2 แถวเท่านั้นเองค่ะ ความเห็นส่วนตัวนะคะ เรามองว่าค่อนข้างสูงแล้วก็ชันนิดนึง ยิ่งตอนเดินขึ้นก็คือแบบบรื๋มากสำหรับใครไม่ชอบความสูงเนี่ยอาจจะต้องลงต่ำไปอีกนิดนึงนะคะ อีกอย่างใครจะอยู่ดอยอย่าได้ใส่กระโปรงยาวขึ้นมานะคะ ไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะเหยียบกระโปรงได้นะคะ ข้อเสียโซนที่เรานั่งนะคะ ก็คือเหล็กข้างบนนะคะ มันบังหน้าจอเราเต็มๆเลยจ้า คือรู้สึกแบบหงุดหงิดมากเพราะว่ามันบังตลอดเวลา จะถ่ายให้เห็นเต็มๆก็ไม่ได้เพราะมันมีอันนี้ขัดตาอยู่อะแถมหน้าจอข้างๆก็คือเล็กเล็กเล็กเหลือเกิน และอีกอย่างนะคะสำหรับใครที่จะมาแบบบัตรโคตรดอยแบบนี้ต้องทำใจหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นศิลปินแค่แบบจึงหนึ่งเท่านั้นเท่าตัวทั้งหมดนะคะ นอกจากเราเนี่ยจะมีแบบดูจอใหญ่หรือไม่ก็แบบมีมือถือที่ซูมได้เยอะๆอะค่ะ ก็จะดีมากสำหรับตรงนี้นะคะใครอยากไปแบบเอา feel บรรยากาศในคอนแบบ joy ๆหรือว่างบมีอาจจะไม่มากพออะไรเงี้ยก็ไปดอยได้เลยค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องเลือกโซนดีๆ มุมดีๆนะคะ ไม่นั้นอาจจะเป็นแบบเราได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราอยู่ดอยเนี่ยก็จะได้เก็บบรรยากาศคอนรอบๆได้ดีเลยค่ะ ยิ่งตอนโบกแท่งไฟเนี่ยคือสวยเลย ยิ่งทะเลมีมอมนะยิ่งสวยมากอะทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่ออาร์มี่และทุกๆคนที่จะไปคอนเสิร์ตใน Impact ในโซนดอยโซนนี้นะคะ แล้วก็ขอให้อาร์มี่ทุกคนนะคะกดบัตรคอนพี่โฮปได้ทุกคนด้วยนะคะ สาธุนะคะ โดยเฉพาะมีไทยนะคะ มีไทยมีไทยมีไทย